ค่ะและตอนนี้นะคะแล้วก็มาถึงสนามบินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับหน้าสดๆของเราเดี๋ยวค่อยเข้าไป makeup อะไรกันในลาวส์ละกันเนาะตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเดินทางไปไหนกันก็ ทุกๆ3 เดือนหรือเป็น vacation ครึ่งปีแรกนั่นเองเป็นของขวัญให้ตัวเองเดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าไปไหนกัน